I dare you to fix
สวัสดีจ้า เพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชก็ไปหาเห็ดมานะคะเพื่อนๆป้านุชก็จะ เตรียมทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะล้างเนาะ ล้างทำความสะอาด พอเสร็จล้างเสร็จแล้วป้านุชก็จะสับนะคะทุกคนจ๋าจะหั่นเนาะ คือหั่นชิ้นเล็กๆเหมือนสับเลยนะคะเพื่อนๆป้านุชก็ได้เตรียมจะทำน้ำพริกนะคะทุกคน น้ำพริกเห็ดนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชได้หั่นแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวป้านุชจะเอาไปต้มเนาะ สับก่อนทำความสะอาดข้อหนึ่งก็จะทำความสะอาดก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็เอามาหั่นเนาะหั่นเหมือนสับอะทุกคน แล้วก็เอาไปต้มนะคะทุกคนจ๋า พอต้มเสร็จแล้วก็มากรองน้ำออกเนาะแล้วก็เอาเห็ดไปแช่พอเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะทุกคนตู้ช่องแข็งเนาะ ป้านุชก็จะรวมเยอะๆนะคะทุกคนรวมให้เยอะๆเนาะเดี๋ยวป้านุชก็ จะเอาไปทำน้ำพริกนะคะทุกคน น้ำพริกเห็ดนะคะทุกคนจ๋า น้ำพริกเห็ดก็อร่อยนะคะทุกคนป้านุชก็จะ ก็ได้ไปซื้อกระเทียมนะคะทุกคนจ๋ากระเทียมกับหอมเนาะ พริกผงป้านุชได้ทำมาแล้วนะคะทุกคนจ๋าเตรียมมาจากประเทศไทยนะ แล้วก็ป้านุชอะเตรียม ชูรส แล้วก็ น้ำปลาหรือว่า เกลือก็ได้นะคะทุกคนที่เราจะ ใส่แล้วให้อร่อยทุกคนจ๋า หรือว่า รสดีนะคะเพื่อนๆหรือว่ารสดีเนาะ ให้อร่อยอ่ะทุกคนทำให้อร่อยคือเหมือนน้ำพริกเห็ดอ่ะทุกคนจ๋าเราชอบเผ็ด เราก็ใส่เผ็ดนะคะทุกคนจ๋า ถ้าเราชอบไม่เผ็ดเราก็ใส่น้อยๆเนาะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวป้านุชก็จะทำคลิป ถ้าวันไหนป้านุชทำ สับเห็ดได้เยอะแล้วนะคะทุกคนจ๋าป้านุชก็จะรวมกันไว้เนาะ ได้เยอะแล้วเดี๋ยวป้านุชก็จะทำน้ำพริกเลยวันนั้นป้านุชก็จะทำน้ำพริกเลยนะคะ แต่ก็ยังเนาะป้านุชยังไม่ได้เยอะไงเพราะว่าป้านุชต้องเอาไปขายด้วยไงทุกคน มันดอกใหญ่แบบนี้ป้านุชก็ต้องทำน้ำพริกนะคะ แล้วก็ดอกเล็กป้านุชก็จะทยอยแบบว่าขายเป็นกิโลเนาะเมื่อก่อน ป้านุชจะเล่าให้ฟังนะคะ อีกคลิป ป้านุชมี เฟซYouTube อีกช่องนึงไงป้านุชจะทำแบบว่าไปหาเห็ดแล้วก็จะขายไงทุกคน จะขายเป็นกิโล เมื่อก่อนนี้ทำขายเป็นกิโลกิโลละ150นะคะเพื่อนๆ150โครนเนาะแต่นี้มันรู้สึกเหมือนแพงอะทุกคนจ๋าพอเห็ดเริ่มขึ้นเยอะเนาะป้านุชก็ขาย โลละ100โครนนะคะทุกคน ช่องพัฒนุชฉายทองเนาะ ป้านุชก็จะทำแบบ ขายเห็ดหรือว่า ไปเก็บเห็ดนะคะเพื่อนๆแต่อันเนี้ยป้านุชจะทำแบบว่า ป้านุชจะทำน้ำพริกไงทุกคนจ๋าก็คืออาหาร <laughs> อันนี้ก็ย้ายมาช่องนี้พัฒนุช Channel เนาะ ไม่ใช่พัฒนุชฉายทองไอ้ที่พัฒนุชฉายทองในอีกช่องนะคะทุกคนคือช่องของป้าเองเนาะ ป้าเปิด2ช่องไงทุกคนจ๋า ไปชมได้นะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะเพื่อนๆอันนี้คือนำ ป้านุชจะทำเห็ดเนาะเห็ดน้ำพริกเห็ดไงทุกคนจ๋าก็เลยเอามาทำช่องทำอาหารนะคะทุกคนจ๋า ทำอาหารคือน้ำพริก เห็ดเนาะ เตรียมพร้อมไงที่จะทำน้ำพริกเห็ดต้องเอามาล้างแล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้ก่อนรวมให้ได้เยอะๆเดี๋ยวป้านุชก็จะทำน้ำพริกนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋าติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวติดตาม จะทำน้ำพริกต่อเนาะอีกคลิปหนึ่งไงทุกคนจ๋ายังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋ารักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
I dare you to fix me.